สวัสดี เห็นอยู่นี่ไม่ใช่เดือนตุลานะ เดือนต้นเดือนพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ด เดินเล่นเดินเล่น ใส่หมวกเขียวกระตัดกับใบไม้เลยนะเนี่ย อารมณ์ดีเด้อ เออ อารมณ์ดี อารมณ์ดี โอ้ย หดน้ำต้นไม้เลยเว้ย โอ้ย นี่มัน นี่มันใช่เห็ดไอ้นี่ไหมเนี่ย มันใช่เห็ดนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันใหญ่จัง เห็ดใหญ่เนาะ เดี๋ยว ดูเห็ดนะเห็ดเห็ด ตัดกับใบไม้เลย สวยเนาะ นู่น ใบไม้ร่วงอย่างนี้ จะไปหาแว่นเจอหรือ ทำแว่นหล่นหายป่าเห็ด <laughs> ราคาตั้งหลายตังค์ ที่หลังไปป่าเห็ดนี่นะ อย่าใส่ทอง อย่าใส่นู่นใส่นี่ร่วงหายแล้วซวยเลย หาไม่เจอหรอก หายาก ถอดออกหมดเลยแหละ ใบไม้บางชนิดก็เหลือง แต่ถ้าต้นสนแล้วเขาจะไม่เหลืองนะคะ เหลืองเป็นบางพันธุ์ Ja, die Massage muss zu. Keine Arbeit mehr. Später kam am Weiß Pinse suchen für Essen. เดี๋ยวจะพาไปดูต้นสน พันธุ์ไหนที่มันเหลือง พันธุ์ไหนที่ไม่ไม่เหลือง นี่ถ้าพันธุ์อย่างเงี้ยไม่มีวันเหลือง นู่นพันธุ์เหลืองจะอยู่นู่น โอ้ยเดินลำบากจังเลย อุ้ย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 ก็หาได้จนกว่าจะหาไม่ได้แล้วนะ เข้าป่าจนกว่าหิมะจะตก หิมะตกเมื่อไหร่ก็หยุด เห็นไหมสนพันธุ์นั้นน่ะจะเหลืองจะเหลืองแต่พันธุ์แบบเนี้ยต้นอย่างเงี้ยจะไม่มีวันเหลืองเลย จะเขียวอย่างนี้ตลอดกาล พันธุ์นู้นจะเหลืองเห็นไหมเดี๋ยวจะซูมให้ดู นั่นก็คือสน อืม มันมันบ่ค่อยมีไผเข้ามา เนี่ย <laughs> ได้ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย เออ เห็นตูนน้อยๆในจักเดือนละละ
เจ็ดแล้ว
เจ็ดเดือน เดี๋ยวอีกหน่อยก็แม่แม่เนี่ยแม่เนี่ยอยู่อันนึงนะ ผ้ามากกับลูกได้ฮะนี่ <laughs> เดี๋ยวอีก ปีหน้านะ ไอ้เจ้านี้ก็จะพาลูกมาหาเห็ด แม่ทางนี้ แม่ทางนี้ โอ้ย เหมือนหนูไอ้หมูมันจะเยอะเว้ย ขอจะปิดกล้องก่อนจะตั้งใจหาเห็ดเพราะจะได้เวลากลับแล้ว